ตอนนี้ยังไม่ได้สมัคร 724 รอนายหน้าปรับระดับ ติดลิงก์ของคนอื่นแล้ว สามารถเปลี่ยนกลับมาเป็นลิงก์ของเราเองได้ไหมคะ ถ้าเราได้ 724 ของเราเองแล้ว
ตอนนี้ยังไม่ได้สมัคร 724 รอบัตรนายหน้าปรับระดับ ติดลิงก์คนอื่นแล้วสามารถเปลี่ยนกลับมาเป็นลิงก์ของเราเองได้ไหมคะ ถ้าเราได้ 724 ของเราเองแล้ว สามารถทำได้ค่ะ ถ้าณตอนนี้เป็น member ทั่วไปนะคะ เป็นแบบลูกค้าทั่วๆไปนะคะ ยังไม่ได้ทำการสมัครสมาชิกนายหน้า Affiliate ยังเป็นแบบ member อยู่ หลังจากได้รับบัตรนายหน้าเรียบร้อย มีการปรับระดับจากทางศรีกรุงเป็นระดับ 5 เรียบร้อยนะคะ แจ้งทาง 724 ได้เลยค่ะ ว่าขออัปเกรดจากลูกค้านะคะ เป็นนายหน้านะคะ อัปเกรดจาก member เป็น agent นะคะ สามารถอัปเกรดได้